ในวันนี้นะครับการมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ เป็นที่เก็บสะสมผลงานนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าขององค์กรนะครับ แล้วต้องการจะสร้างเว็บไซต์เนี่ยนะฮะเป็นสื่อที่ช่วยในการประชาสัมพันธ์ให้กับองค์กรของคุณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ นอกเหนือจากการที่เรา มีตัวตนนะครับในสื่อโซเชียลต่างๆ แล้วเนี่ยนะฮะ ทีนี้นะครับการศึกษาการสร้างเว็บไซต์ด้วยตนเองเนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่มันก็อาจจะต้องแลกมาด้วยเวลานะครับที่เราต้องใช้ในการศึกษานะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเวลาที่ทำออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้านะครับผลงานที่ออกมามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แทนที่มันจะช่วยในการส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับคุณนะ มันอาจจะทำให้ดูแย่ลงก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมทำงานด้านนี้มากว่า 20 ปีเนี่ยผมเข้าใจดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหากใครนะครับที่ต้องการจะมีเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาได้ดูดีหรือเปล่านะครับ หรือไม่มีเวลาที่จะมาศึกษานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้รับการติดต่อมามากๆเลยก็คือว่าบางคนเนี่ยนะครับเขาทำเว็บไซต์ได้ด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ติดปัญหาในเรื่องของการจดโดเมนเนมนะฮะหรือจดโดเมนได้นะครับ แต่ไม่สามารถจะชี้ไปยังเว็บไซต์ที่สร้างได้ นี่แหละครับเป็นปัญหาที่แม้ว่าผมจะทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของ การจดการอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหากใครนะครับมีปัญหาติดปัญหาตรงนี้ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ผมยินดีให้ความช่วยเหลือนะฮะผมได้ทิ้งชื่อเว็บไซต์นะครับไว้ข้างใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมกับไลน์ติดต่อด้วยนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีมากๆนะครับ